สวัสดีเราอยู่ในร้าน Atlantis ในวันหยุดที่ไม่ได้หยุด นะครับ ไปมีอะไรบ้างดูสิ และเจ้านี่ที่ที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือเต่าหมูบินนะหรือเต่าจมูกหมูโอ้โหมันว้าวโอ้โหราคาสองหมื่นห้าเย็บแม่ จำเป็นไหมพี่แบบว่าแบบต้องเลี้ยงในตู้ตัดเนี่ยจำเป็นไหม
อะไรนะครับ
จำเป็นต้องเลี้ยงแบบในตู้ตัดขอบไหมหรือไม่ต้อง
ตู้ตัดขอบยังไง
ตู้นี้แบบเปิดฝาแบบตู้ครึ่งอ่ะหั่นครึ่ง
นี่ก็เลี้ยงในตู้ปลานะ
อ๋อ ก็เลี้ยงในกระมังก็ได้เนาะ
ได้ในกะละมังก็ได้
แล้วแล้วแต่แล้วแต่ชอบใช่ไหม
ใช่แล้วแต่คนเลี้ยงจะสะดวกเลี้ยงอะครับ
และที่ผมถือในมือนั่นก็คือตุ๊กแกเสือดาวหรือตุ๊กแกหน้ายิ้มตุ๊กแกตาหวานตุ๊กแกอะไรก็ช่างมันคือ leopard gecko หรือ แอล พี จี แล้วก็เป็นตุ๊กแกที่อ้วนกลมค่อนข้างจะสมบูรณ์นะเพราะว่าตัวเขาใหญ่แล้วนะฮะก็ไซส์นี้ก็มันน่าจะสองสามปีได้ผมว่านะ น่ารักไหมทุกคนนี่อ้วนๆกลมๆ ตอนตอนครั้งแรกผมพยายามเข้าหามันไปแต่พยายามจับอะมันแบบมันจะแงบมือผมอะฮึบผมก็ถอนมือแบบฮึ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 บอย่างเงี้ย ตอนนี้เป็นม็อบสีเหลืองนะอ้วนไหมอ้วนๆเนาะเออผมเอาเข้ากรงเดี๋ยวผมเอากลับที่กลับกลับกลับไปที่เดิมดีกว่า ต่อไปเราก็ไปดูสีแดงกันดีกว่าทุกคนนะนะครับทุกคนนะเออกล้องมันสั่นๆนิดนึงนะเพราะว่า ผมถ่ายมือเดียวไง มือซ้ายเนี่ยอ่ะปรับกล้องไปแล้วมือขวาผมผมต้องล้วงตุ๊กแกไงเข้าใจไหมอ่ะถ้างั้นผมปรับมุมนิดนึงนะโอเคโอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึง ปรับมุมแป๊บนึง ให้มันเหมือนกับว่าให้เหมือนกับว่าคุณให้เหมือนกับว่าอ่าทุกคนเนี่ยพี่เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเนี่ยได้ดูกับเราแบบได้มากับเรานะครับผมก็อ่ะเป็นไงเป็นไงปรับมุมกล้องแป๊บนึงนะครับสวัสดีครับ คนคนที่ผมสวัสดีเมื่อกี้นี่เป็นพี่เอเป็นเจ้าของร้าน Atlantis นะครับผม ส่วนพี่ข้างหลังเขาก็เขาเป็นพี่พนักงานเขากำลังล้วงงูอยู่อยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอล้วงตุ๊กแกก่อนแป๊บนึงฮึบฮึบฮึบได้ยัง ได้ยังเจ้าปั๊บ เอาเจ้าปั๊บ ฮึบอ่าได้แล้วปิ้งเป็นไงล่ะครับตุ๊กโหตุ๊กแกเสือดาวสีแดงนะครับผม สวยไหม น่ารักไอ้แลบลิ้นด้วยเป็นไงโอ้โห อ้วนเฉียนนะลูก น่ารักน่ารักไม่งั้นเดี๋ยวผมวางบนเสื้อนึงผมขอเซ็ตกล้องก่อน อ่าเป็นไงน่ารักไหมนี่ เอ้ยน่ารักไอ้เต้า โอเคทั้งนั้นเราเอากลับเข้ากรงเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเอาออกมานานเกินไปเดี๋ยวน้องเขาจะเครียดนะครับผมไปเข้าไปในบ้านเลย ก็ ขออนุญาตปิดคลิปเลยเลยเพราะว่าแบตจะหมดนะครับ เสียงอะไรมันตึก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 อยู่เนี่ย อ่ะ อยู่ไปด้วยกันอ่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วขอบคุณที่มารับชมนะครับ บ๊ายบายครับแบตจะหมดแล้ว เอามาแค่วันนี้แบตมาแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่พอไม่พอถ่าย ไป